วันนี้จะมารีวิวนะครับ รถ ISUZU Space Cab หนึ่งจุดเก้า HI-LANDER นะครับ ตัวสูงนะครับ เกรด Z นะครับ เกียร์ธรรมดา ตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทครับ สีส้มนะครับ ตัวนี้ครับ เรามาดูครับว่าเราแต่งพิเศษไงวันนี้เราจัดพิเศษก็คือจัดเป็นแม็กซิ่งนะครับ พร้อมยาง dcenti นะครับ เรามาดูครับด้านหน้าครับถ้ากับตัว Z เกรดตัว Z นี้จะได้เป็นไฟหน้าครับ เป็น Bi-แอล อี ดี ตัวนี้นะครับ มีไฟ Daylight นะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยว ไฟตัดหมอกตัวนี้จะให้เป็น แอล อี ดี ให้เลยนะครับ กระจังหน้าโครเมียม โลโก้ก็จะเป็นโครเมียมนะครับ ตัวนี้ หรือว่าสลับดำหรือว่าดูสวยงามยิ่งขึ้นนะครับ ดูสปอร์ตนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับเป็นปัดน้ำฝนตัวนี้จะให้พิเศษก็คือแบบ built-in นะครับครับ นี่ครับเสาอากาศด้านบนนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ ISUZU HI-LANDER เรานะครับ ตัวนี้แม็กตัวนี้คือเราจัดทรงเดิมนะครับ เป็นแม็กใบพัดนะครับแม็กซิ่งนะครับ พร้อมยาง dcenti godzilla นะครับสองหกห้าหกสิบขอบสิบแปดนะครับ ตัวนี้ครับ ก็ทำให้นุ่มหนึบนะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ ก็จะมีน็อตล้อสีแดง Brembo แดงนะครับ ตัวนี้ให้พร้อมนะครับ ว่าฝาล้อเอ่อมาดูด้านข้างหน่อยนะครับ ก็จัดเซตก็คือเซตกันสาดให้คุณลูกค้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกข้างมีไฟพร้อมเลยตัวนี้ครับ ด้านในนะครับ ครับด้านในก็ถือว่าเป็นแบบ piano black นะครับ หุ้มหนังบุยังดูดีนะครับ ตัวนี้ครับ คอนโซลนะครับ ตัวนี้ก็จะพิเศษนะครับจะเป็นบุนุ่มอย่างดีนะครับ ตะเข็บด้ายสีบลอนด์นะครับ เบาะหนังนะครับ ตะเข็บบลอนด์เหมือนกันตัวนี้ครับ ข้างนิดนึงก็ได้ครับ แคปจะกว้างนะครับ มีเบาะแคปให้ถือว่านั่งสบายนะครับ ตัวนี้ สำหรับเกรด Z นะครับ ตัวนี้ก็จะมีพิเศษก็คือ เหมือนตัวท็อปแต่เป็นตัวรองท็อปนะครับ เบรก เอ บี เอส มีแอร์แบ็กคู่ให้นะครับ ติดรถมาให้เลยนะครับ ตัวนี้ ด้านหลังนะครับจะเป็น ช่วงล่างหลังก็จะเป็น เพลาหามแหนบอยู่นะครับ ตัวนี้ครับเพลาจะอยู่ใต้แหนบตัวนี้ครับ นี้เลยครับพ่นกันสนิมครับพร้อมเลยครับ ครับพร้อมเลย สำหรับตัวนี้ครับติดแม็กไลเนอร์ให้นะครับ ตัวนี้แล้วก็จะมีไฟพิเศษก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับ เป็นดูโอนะครับ สัญลักษณ์ Isuzu D-Max นะครับ กันชนท้ายก็เป็นแบบ built-in นะครับ สลับส้มและก็ดำนะครับติดกรอบป้ายให้นะครับ มือจับโครเมียมกล้องหลังนะครับ ตัวนี้ เมื่อใส่เกียร์ถอยตัวนี้ภาพจะไปที่จอด้านหน้าเลยนะครับ สัญลักษณ์เกรด Z ตัวนี้ครับ นี่ครับด้านข้างนะครับ ถือว่าสวยงามมากนะครับ ตัวนี้ครับสีส้มนะครับวาเลนเซียนะครับ มาดูด้าน ด้านในนะครับ ก็ถือว่าตัวนี้นะครับพิเศษนะครับ อ่าครับจะมีเครื่องเสียงนะครับ พิเศษเป็นจอ เจ็ด นิ้วนะครับ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ครับบลูทูธเชื่อมต่อมือถือได้นะครับ เกียร์ หก สปีดนะครับ นี่ครับ อ่าตัวนี้ก็จะมี multifunction พวงมาลัยนะครับ multifunction นะครับ หุ้มหนังนะครับ มี cruise control ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ครับ มาตรวัดแบบ เอ็ม ไอ ดี ครับ มีวัดรอบความเร็วแล้วก็วัดวัดต่างๆ พร้อมนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นปุ่มปรับไฟ ไฟหน้าครับ ซึ่งให้สูงต่ำได้นะครับ อ่า ตัวนี้เป็นเบาะหนังนะครับ เราตัวนี้ปรับสูงต่ำได้พิเศษนะครับทำให้ดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้มีครับของตัว Z นะครับ ตัวนี้จะเป็นมีกันขโมยให้ด้วยนะครับกุญแจนะครับ มีกันขโมยให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ครับ อ่าพิเศษคือคุณลูกค้าเนี่ยสั่งก็คือสั่งแบบเดิมนะครับ แล้วก็ชอบแบบ ซิ่งๆหน่อยตัวนี้นะครับ ก็เลยท่านที่สนใจนะครับ เป็นเจ้าของง่ายๆนะครับ โปรเอ่อพร้อมแม็กพร้อมประกันนะครับ ดาวน์เริ่มต้นมีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือติดต่อ Facebook สมนึก ISUZU ออนไลน์นะครับ YouTube สมนึก ISUZU ออนไลน์ หรือเบอร์มือถือนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด หก เจ็ด แปด หนึ่ง นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับ